สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกษตรหลังบ้าน channel อีกแล้วนะครับ เราวันนี้นะครับ จะพามาดูแพะนะครับแพะลูกแพะน้อยนะครับ มาตอนนั้นยังไม่ออกลูกนะครับ ตอนนี้ออกลูกแล้วได้สองตัวนะครับแพะน้อย ไม่ต้องไม่ต้อง ตัวน่ารักเลย แม่แม่แม่ ลูกได้สองตัวนะครับตัวนี้ นี่ครับแม่ลูก แม่ลูกสองนะครับ กินนมแล้ว โอ้โหรุนแรง หิวนมแล้วนะครับ เบาๆหน่อย แม่เองเจ็บ โอ้โห น้อยนะครับ แม่ แม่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  ลูกแพะน้อยนะครับ นี่ลูกสองตัว นี่ ขาว นี่แม่ อืมเชือกเชือก มาน้อยมาน้อย ออกลูกสองตัวนี่ ต้องลงมา นี่ตัวผู้ ตัวผู้ทั้งสองเนาะไม่ต้องกระโดด นอนแล้ว ดูหน้าตามัน นี่ตัวขาว ตัวผู้ทั้งสองนะครับ แม่ก็นอนนะครับ นอนไปนอนไป แพะน้อยนะครับแพะน้อย สำหรับคลิปนี้ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ